สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามากันที่นี่เลย
อืม
ตลาดต้นไม้มีพิษโรงฮักนะคะ
อืม
คนจะเข้าใจว่าเฮ้ยตลาดต้นไม้มีพิษได้ยังไง พิษเป็นพิษนะคะ พอ
พิษณุโลก
พิษณุโลกนั่นแหละค่ะนะคะ
อืม
ก็คือต้นไม้พิษณุโลกนะคะ อยู่ตรงข้ามโรงฮักนั่นเองนะคะ
อืม
ก็วันนี้มีร้านต้นไม้มาหลายร้านเลยนะทุกคนกับแสงแดดที่กำลัง เปรี้ยงป้างเลยนะคะ
อืม
ทีนี้เรามาเริ่มกันที่ร้าน
เดี๋ยว ตลาดนี้เปิดกี่โมงแล้วมีวันไหนบ้าง
ตลาดนี้นะคะ เปิดตั้งแต่บ่ายโมงนะคะจนถึงประมาณ6โมงถึงทุ่มนะคะทุกเสาร์อาทิตย์ที่พิษณุโลกอยู่ตรงข้ามกับร้านอาหารโรงฮัก
อืม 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 อือฮึ อือฮึ
นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า
เอาร้านแรกก่อนเลย
เริ่มจากร้านแรกเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
อืม อือฮึ
โอ้ มีอะไรบ้างแต่ที่สะดุดตาตั้งแต่ก่อนจะเข้ามานะคือนี่
อืม อืม
ตัวนี้เป็นฟลอริดาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ถ้าอย่างไซส์ยังประมาณนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่อะคะ
ก็ประมาณ70,000กว่าค่ะ
ประมาณ70,000
ใช่ ตัวนี้เขาไม่มีตำหนิค่ะลายชัดเจน หยิบลงมาดูได้
อ๋อฮะ
ได้
ได้ใช่ไหม
เดี๋ยว ให้เจ้าของหยิบดีกว่า
ใช่เดี๋ยวเราเสียทรัพย์ขึ้นมา
นะ ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่หนูพัน
70,000 กว่า
70,000
70,000
70,000กว่า
โอ้แม่เจ้า
ไม่มีตำหนิค่ะ
ไม่มีตำหนิเอาดูส่อง
นะ อืมโอ้ยใบสวยด้วย
ไซส์ขนาดนี้นี่ปลูกนานไหมคะใช้ระยะเวลานานไหม
อืม
ประมาณปีค่ะ ปีสองปี
ฮะ
ปีสองปีได้อยู่
อืม
ประมาณปีกว่า
ปี2ปีเราจะได้ไซส์ประมาณนี้
ใช่ค่ะแต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราแยกหน่อหรือว่าเพาะเมล็ดด้วย
อ๋อ
มันขึ้นอยู่กับหลายอย่าง
อย่างต้นนี้เนี่ยเป็นไม้เมล็ดหรือว่าไม้หน่อเอ้ยฟลอริดาไม่เพาะเมล็ดไม่ได้นี่ใช่ไหม
ไม่แน่ใจค่ะซื้อไซส์เล็กมา
อ๋อซื้อไซส์เล็กมาซื้อมาไซส์
อืม
ใช่
ประมาณไหนเอาอย่างนี้ดีกว่า
ซื้อมาไซส์มาประมาณเนี้ยค่ะ
ประมาณนี้
ใช่ประมาณนี้ประมาณหัวเข่าประมาณเลยหัวเข่ามานิดนึงตอนซื้อมา
อ๋ อ อ๋อ แล้วเลี้ยงมาอีกต่อมาอีกกี่เดือนคะได้ไซส์นี้
ประมาณปี ประมาณเกือบปีอะค่ะ
เกือบปี
หลายเดือนไม่แน่ใจว่ากี่เดือนแต่เกือบปี
เหรอ มันโตช้าขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ความที่เขาเป็นไม้ด่างอะค่ะเขาจะโตช้ากว่าไม้เขียวทั่วไปใช่แต่ก็ถือว่าโตไวอยู่นะ
อ๋อ อ๋อ แต่ถือว่าสมบูรณ์นะต้นสมบูรณ์นะแล้วใบไม่มีไหม้เลยอ่ะแสดงว่าเลี้ยงดีมากประดุจคุณหนู
ใช่ค่ะสมบูรณ์ดีมาก ใช่ <laughs>
อืม
ต้องประคบประหงมเขาหน่อยค่ะ
เพราะว่าไปเห็นที่อื่นนะโอ้โห
ปกติต้องมีตำหนิใช่ไหม
อืม
ถ้ายิ่งส่วนที่มันด่างเยอะๆขาวเยอะๆนี่ไหม้ยับเลยอ่ะ
ใช่ตอนนี้ไม่มีรอยไหม้แล้วค่ะไม่มีตำหนิ
อืม
แล้วอันนี้นอกจากฟลอริดามีอะไรอีกคะที่อยากจะนำเสนอวันนี้
แล้ว
ก็ถ้านอกจากฟลอริดาก็จะมีเป็นฟิโลเดนดอน
ฟิโลเดนดอน
อันนี้ก็ซันโตโซมาค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างสมมติไซส์กระถางนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
นี่เป็นซันโตโซมา อันนี้3,800ค่ะในนี้มีสี่ต้นนะคะ
3,800 อ๋อก็คือเอาไปแยกได้เลย
ในนี้เขาจะมีสี่ต้นใช่สามารถแยกได้ก็เห็นตลาดเขาขายกันอยู่ประมาณ800-900เหมือนกันต่อต้นนะคะแต่ว่าถ้ากระถางนี้ก็รวมเหมือนแบบตีรวมแล้วก็คุ้มกว่า
อือฮึ เออ
อืม
ใช่เพราะว่าได้ไซส์ใหญ่ด้วยไอ้ 800นี่ไซส์เล็กเนี่ยนะ
ค่ะ ใช่เพราะว่
เอางี้
ใช่
อืม
าไปเดินที่ตลาดอินโดจีนการ์เด้น
อืมนิดเดียวใช่ไหม
กระถางหนึ่งประมาณเท่าไหร่นะ 250
เล็กๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่250ประมาณนั้น เออ
มันจะมี zebra plant กับ Xanthosoma ตัวนี้จะเป็น Xanthosoma นะคะ
อ่าใช่ค่ะใช่แต่
อืม
zebra plant จะเป็นอีกตัวนึงอ๋อ
กระถางเล็กมาก กระถางเล็กมาก
อืม
นี่แม่ค้ามีคนสั่งของแล้วนะคะ จริงๆใบสวยนะ อืม
อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ Gloriosum
กอริออซัมอ๋อ
ใช่
อืม
นี่ Gloriosum
อันนี้เป็นไม้วางข้อปะคะ
ใช่ค่ะ
ใช้เวลานานไหมจากข้อหนึ่งใบกว่าจะได้ขึ้นมาประมาณสองสามใบแบบเนี้ย
ก็ประมาณ ก็คือจากที่ข้อเปล่าๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือการวางข้อเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอายุของข้อด้วย แล้วก็ขึ้นอยู่กับวิธีการปลูกการอะไรต่างๆนานาด้วย
อืม
แต่ว่าจากส่วนตัวนะคะ ก็จะประมาณบางทีไม่ถึงเดือนบางครั้งก็เดือนกว่า
อืมมันก็จะมีหน่อใหม่ขึ้นมา
ใช่ใช่ค่ะเขาก็จะแทงยอดมา
อ๋อ
อันนี้ก็จากที่เป็นข้อก็ประมาณเกือบปีเหมือนกัน
เกือบปีใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาจะเริ่มจากใบเล็กแล้วก็ค่อยๆมาใบใหญ่
เออ อืมถ้าอย่างสมมติเนี่ยกระถางเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเท่าไหร่เอ่ย
อย่างอันนี้มี3ใบ 1ยอดใหม่
สามใบ
อย่างนี้ก็ 5,000 บาทค่ะ
5,000ใช่ไหมคะ
ตัวนี้จะเป็น dark form ค่ะเขาจะมีก้านแบนก้านกลม
อืม ก้านแบนก้านกลมเออ
ใช่ ตัวนี้จะเป็นก้านกลม dark form อันนี้เขาสีเขายังไม่เต็มฟอร์ม
อ๋อ อืม
อาจจะเห็นใบนี้ อันนี้เขาจะใบเข้มแล้วแต่ว่าต้นแม่เขาจะใบดำกว่านี้มาก
อืม
อ่าฮะอันนี้คือหน่อใหม่หรือเปล่า
ใช่ค่ะยอด
อืม
อันนี้แตกหน่อ
อ๋อ
เออ
ใหม่ค่ะ
อ๋อแตกหน่อใหม่แล้วด้วยนะคะ
นี่ๆๆ คือราคานี้คุณได้หน่อไปด้วย
นี่ ใช
ใช
นะครั่บนี่ได้หน่อตรงนี้ไปนะครับ
่ เออ
อืม
อืม แล้วนี่เหลือบมาเห็นตรงนี้นะอันนี้ก็เป็นฟิโล
นี่ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นฟิโลเหมือนกันเบอร์
เอออันนี้เบอร์มาร์
อืม
มาร์ค compact
เท่าไรๆ
อันนี้ compact ใช่ไหมคะ
อัปเดตราคาเลย
นี่ 2,000ค่ะ
อืม
2,000จะเห็นมีอยู่สองกระถาง
ใช่
compact เหมือนกันไหมคะหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะ compact เหมือนกัน
อันนี้ก็ราคาเท่ากันหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
ไม่เท่ากันค่ะ <laughs> ตัวนั้นใหญ่กว่า
เอออันนี้มันฟอร์มกอใหญ่กว่าเนาะ
อืม
ตัวนี้จะสักครู่นะคะ
อืมอ๋อ
ตัวนี้4,000
4,000
อืม
อันนี้ได้กอใหญ่ๆแบบนี้เลย
4,000 นะ
อือฮึ
อันนี้คือลายจะอันนั้นโอ้นี้ไปแยกได้แบบว่า
แยกได้ ใช่อันนี้มี ประมาณ4ต้นค่ะตอนเนี้ย
อืม
ไปแยกได้เยอะเลย
ใช่ไปแยกได้เยอะ
อืม
เออ
เลยตอนนี้คุ้มๆจุก
ถ้าลูกค้าไปก็ไปแยกได้เนาะแยกได้
ใช่
ๆจุกๆเลยค่ะต้นนี้จุก
4ต้น
ได้ไปจุกๆเลย
มาก
อืม
อันนี้เป็น
อันนี้เป็น White Congo กับ
ฟิโล
Pink Congo ค่ะ เป็นฟิโลเดนดรอนเหมือนกัน
อ๋อ
อืม
White Congo กับ Pink Congo ถ้าไซส์ประมาณนี้ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
ใช่ค่ะ นี้ 650 บาทค่ะ
เออไม่แพงเนาะ 650 บาท
แต่พร้อมรับนี่ 600เลยนะคะลดให้
อืม
นี่อันนี้เรียกว่าด่างหรือว่าอะไรเอ่ย
อันนี้เขาเป็นสีของเขาตามธรรมชาติค่ะใบใหม่เขาจะเป็นสีชมพูเข้มๆ
อ๋อ
แล้วก็จะไล่อ่อน แล้วก็แตะระดับไปที่เขียว
อืม
ใช่
600 กว่า
เขาเป็น
อืม
บาทเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วอนาคตใบใหม่มันก็จะชมพูให้เราไหมนะ
คือใบใหม่เขาจะเป็นสีชมพูค่ะเขาไม่ใช่
ใบชมพูอยู่
อืม
ไม้ด่างคือเขาเป็นสีแบบนี้อยู่แล้ว
แล้ว
อ๋อเดี๋ยวถ้าโต
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ขึ้นเขาก็จะเป็นเขียวอย่างงี้ใช่ไหม
คือใบใหม่เขาก็จะเป็นแบบสีชมพูแบบแจ่มๆอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยๆไล่อ่อนลง
อืม
ใช่
ต้นพวกนี้คือ600บาทเนาะ
ใช่ค่ะ สีชมพูสีขาวเท่ากันค่ะ
อือหือ
เป็น pink กับเป็น
อืม
White Congo
มีอยู่ 3ต้นนะครับ
จริงๆมีข้างล่างอีกแต่ขายไปแล้วค่ะ
อืม
pink ออกไวมาก
อ๋อ
อืมโอเค
อันนี้มาเจอบอนสีอันนี้ฮกหลงหรือว่าตัวไหน
ค่ะ อันนี้ฮกหลงค่ะฮกหลงหูจะไม่ใหญ่
ฮกหลงใช่ไหมคะ
ดูที่หูค่ะ
อ๋อ
นี่ฮกหลงหูจะไม่ใหญ่
อืม
อืมเพราะว่าตัวที่เหมือนกันมันจะมีอะไรนะนารายณ์เรืองภพเอ่ย
ใช่ค่ะนารายณ์เรืองภพหูเขาจะยาวจะใหญ่ ใช่ดูถ้าสังเกตง่ายคือดูที่หู
อ๋อ ดูที่หู
ถ้านารายณ์เรืองภพหูจะยาวใหญ่แต่ว่าถ้าฮกหลงหูเขาจะสั้น
อ่าฮะ อ๋อ
ใช่ถ้าดูง่ายๆแล้วก็นารายณ์เรืองภพเขาจะไม่กัดสีเต็มใบเขาจะแบบจะเหลือสีเขียวอะไรอย่างนี้อยู่แต่ถ้าฮกหลงเขาจะกัดสีเต็มใบ
อืม อืมถ้าอย่างกระถางนี้อะค่ะฮกหลงกระถางนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
อันนี้800ค่ะ
800
ใช่มีต้นอันนี้ไม้มีหัวนะคะแล้วก็แตกมาแล้วด้วย
เออไม้มีหัวนี่มีหน่อใหม่ให้ได้
อืม
ใช่
แยกได้อีกหนึ่งต้นเลย
ซื้อต้นแถมหน่อเลยค่ะซื้อหน่อก็แถมต้นด้วยค่ะราคาเท่ากัน
อืม
อืม
ซื้อต้นแถมหน่อซื้อหน่อแถมต้นเลยนะ
ใช่
เออ
ราคาเท่ากันค่ะ
ตัวเนี้ย
ค่ะ
ง่าย
อันนี้อะไรเหมือนกัน
ด้านล่างอันนี้ก็ฟิโลเนาะ
ๆใช่ค่ะอันนี้เป็นอะไรนะนึกชื่อแป๊บนึง
เดี๋ยว
อันนี้เป็น Red Ameron ค่ะ
เอ
Red Ameron
อ อืมอย่างนี้กระถางเท่าไหร่คะ
อย่างนี้ก็250ค่ะ
อืมแล้วอันนี้รุ่นเดียวกันไหมชื่อเดียวกันไหม
ค่ะเท่ากันขายเท่ากัน
แต่ว่าไซส์ใหญ่
อ๋อ
ใครใครไวใครได้
ขึ้น
อ๋อขายเท่ากัน
เออ
ขายเท่ากันใคร
อ้าว
อยู่ที่ใคร
ไวใคร
เหรอ
มาก่อนอืม
ได้
อ่า
นี่ต้องอยู่ที่ความไวของลูกค้า
อยู่ที่ความไวใช่ไหมเออแต่ปกติเขาขายคนละราคาอยู่แล้วหรือเปล่าคะถ้าคนละไซส์
ค่ะ ใช่
เออแต่อันนี้
อันนี้เราขายง่ายๆค่ะราคาเดียว
มาไวได้ก่อน
มาไวได้ก่อนได้เลือกก่อน
<laughs> อันนี้เขาจะมีจุดเด่นตรงใบอ่อนหรือเปล่าคะหรือยังไง
อาใช่ค่ะใบใหม่สีเขาจะเป็นออกชมพูอะค่ะ
อือหือ
ใช่พอเขาโตขึ้นกว่านี้สีเขาจะชมพู จะชัดเจนกว่านี้แล้วก็จะไล่มาเขียวเหมือนกัน
อ่าฮะ อ๋อ
ใช่แล้วก็ไม้นี้เราสามารถใส่เสาให้เขาเลื้อยได้ด้วยเขาจะเป็นไม้ฟอร์มสวยทำฟอร์มได้
อืมเป็นไม้เลื้อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเราจะเลี้ยงให้เขาเป็นต้นก็ได้แต่แบบเวลาถ้าเขาแบบโตมากๆเงี้ยเขาก็จะแบบเอนๆนิดหนึ่งถ้าเราให้เขาขึ้นหลักเขาก็จะขึ้นหลักสวย
อืม อ่าแต่ส่วนใหญ่เขาก็คงไม่เลี้ยงกันจนยาวเพราะเขาจะตัดข้อขายกันใช่ไหม <laughs> เขาจะตัดข้อขายกันนะ
ใช่ <chuckles> ใช่ค่ะ
อ่ะงั้น
เออ
ขอดูตรงนี้ดิ นี่อะไรบ้าง
อ๋ออันนี้ก็เป็นซิงโกเนียม
ใช่ค่ะ นี่เป็นค่ะ
ออมใช่ไหมคะ อันนี้เรียกออมอะไรนะ
นี่ออมทรัพย์ค่ะ
ออมซับใช่ไหม
อืม
ไม่รู้มันย้อนแสงไม่รู้เห็นไหม
เออนี่
ใบเขาจะเข้มค่ะแล้วก็ตรงชมพูจะชัดอันนี้จะ
เออ
อืม
เป็นออมทรัพย์จะเป็นแบบนี้ค่ะ
อือหือ
ใช่แต่อย่างออมนาคเนี่ยค่ะออมนาคเขาก็จะเป็นตัวนี้
อืม
นี่ใบเขาจะสว่าง
ใช่เพราะมันมีออมที่แบบว่ามันจะคล้ายๆกันหลายตัวเนาะ
เนี่ยค่ะตัวนี้จะเป็นออมนาคใบเขาจะสว่าง
อือฮึ
อ่าฮะ
อืม
เออใช่
แดดแรงไม่รู้โฟกัสได้ไหม
ได้ได้ได้ครับผม
สวยค่ะสวยค่ะ
ใช่ค่ะ
คลิป อืม
อย่างพวกนี้กระถางละเท่าไหร่คะถ้าเป็นตระกูลออมนี้
อาอันนี้ก็
เท่ากันไหม
อันนี้ก็มีหลายไซส์ค่ะอยู่ที่ขนาดต้นด้วยก็ประมาณ50 บาท80
อ๋อไม่แพงนะ
อืมไม่แพง
ไม่แพงค่ะขายไม่แพงแต่อย่างอันนี้ก็100ค่ะตัวออมทรัพย์
เออ อ๋อ
อืม
แต่นี้มี3ต้นค่ะ
แยกได้เลย
คุ้มๆจุกๆค่ะมี3ต้น
<laughs> แยกได้เลย
อืม อืม
อืม
ใช่ตกต้นละไม่กี่สิบบาท
ใช่ใช่ใช่ไม้น่ารักน่ารักสะสมปลูกประดับนะสำหรับใครที่แบบ
อืม
เนี่ยอย่างนี้ก็ 35
พื้นที่เล็ก
อืม
บาทเลยค่ะ
ๆโอ้ เออไออย่างนี้เขาเรียกอะไรนะเห็นบ่อยแล้ว
อย่างนี้ก็ 30 อันนี้เป็นฤาษีผสมค่ะ
อ๋อ
อันนี้ถ้าสีเขาเต็มฟอร์มตรงกลางเขาจะเป็นสีชมพูค่ะเขาจะมี3 สีในใบเดียวแต่นี้ยังไม่โตเต็มที่
อืม กระถางละ35
ใช่ค่ะ
สามถังร้อยเลยว่าสั้น
3 ถังแถม1
โอ้โห ทั้งถูก
ไซส์จุกๆทั้งถูกทั้งแถมค่ะ
ทั้งถูกทั้งแถม
เอาละแล้วก็สรุปว่าที่นี่มีจุดเด่นคือ
เอออันนี้ นี่เลย
ด้วยค่ะ
นี่เลย
ตัวนี้เพราะลายชัดสวยทุกใบ
ใช่ไม่มีตำหนิค่ะไม่มีรอยไหม้
เท่าไหร่นะ
อันนี้70,000
70,000
70แล้วกัน 70K
70
70K เพราะฉะนั้นทาง
70K ดูถูกลงเลยใช่ไหม
คนที่อยู่ทางบ้านถ้าไปดูกรุณาไปดูที่สวนของท่านด้วย
70 ค่ะ ไม้หลักสิบค่ะ 70K
เผื่อท่านมีอยู่
นี่ไม้หลักสิบ
นะฮะ
หลักสิบค่ะ 70K
ถ้ามีติดต่อช่อง Xin Fu มาด่วนเลยนะฮะ
โอ้ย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 
อือหือเดี๋ยวดิ
ลม
ลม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 นะคะเออส่วนพวกนี้อันนี้ก็ซาบีน่าใช่ไหม
อืม อืม
ใช่ค่ะอันนี้ซาบีน่า
อืม เออเนี่ยอันนี้แปลกดีนะ
อันนี้เป็นหลังแดงค่ะเป็นตัวแรตัวหายาก
อืม
เออ
นี่เป็นตัวหลังแดงตอนนี้เอามาโชว์
เออตัวนี้แปลกดีนะ
เดี๋ยวมันชื่ออะไรนะ
ไม่แน่ใจชื่อเหมือนกันค่ะเพราะว่าเป็นตัวหลังแดงด้วยแต่ว่าเขาจะเรียกกันว่าอาโกนิมาเป็นตัวหลังแดง
อะไรนะเดี๋ยว อะไร
ถ้าเป็นชื่อไทยเขาจะเรียกกันอยู่ว่านกคุ้ม
อ๋อ
อืม
ใช่
มันชื่อมันจำไม่ได้เพราะเราก็ดูอุ้ยโทษนะคะเพราะเราก็ดูอยู่มันเห็นมันน่ารักดี
นี่ค่ะ
เออเห็นไหมหลังแดงด้วย
เขาจะมีหลังเขียวหลังชมพูหลังแดงแต่หลังแดงจะเป็นตัวที่หายากแล้วก็ราคาสูงที่สุด
อืม ถ้าสูงที่สุดต้นนี้เท่าไหร่คะ
ต้นนี้ก็ยังไม่อันนี้ยังไม่
ยังไม่ขาย
อันนี้เอามาโชว์ค่ะไม่ได้ขาย
<laughs> อ๋อ
ใช่เพราะว่าเขาเป็นฟอร์มกอมากด้วย
อันนี้มัน ขยายพันธุ์ยังไงอะคะ
จริงๆอะค่ะถ้าเราเนี่ยสามารถตัดใบชึบอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึเสียบได้เลยเหรอ
แล้วก็ไปเสียบในกระถางแล้วเขาก็จะแตกรากตรงเนี้ยค่ะ
อืม
เหรอ
แตกตรงโคนนี้แต่
ว้าว
ใช่แต่ว่าต้นไม้ก็จะเสียฟอร์มนิดนึงถ้าใบหายไปเยอะ
อืม
อ๋อ
ๆใช่แต่นี้ก็เหมือนแบบเขาเป็นฟอร์มนี้ก็ยังไม่ได้ทำจำนวนด้วย
อืมอืม
อืม
หรือว่าเราก็อาจจะตัดอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ถือว่าสวยมาก
ตัดแล้วก็ไปชำอย่างนี้ก็ได้ใช่เพราะว่าเขาร่วงไปทีนึงอันนี้เขาก็
ๆชำเสียบอย่างนี้ใช่ไหม อ๋อแตกออกมาเออ
แตกมาใหม่ใช่ อันนั้นก็ไปชำ
เป็นชำข้อได้เลยอ่า
ใช่
อ่ะโอเคอันนี้เป็นเพียงร้านแรกนะแต่ว่าแม่ค้าให้ความรู้ดีมากๆเลยถ้าใครอยากจะมาช็อปราคาแบบเบาๆสบายกระเป๋าแบบนี้นะคะ
เอาละทีนี้ ใช่ ดีมาก เข้ามาร้านแรกวันนี้เลย
กล้วยด่างหลักสิบก็มีนะ
อืม
10K
อืม
K ขึ้นไปนะเออ
70K
ก็สามารถมาได้เลยที่ตลาดนี้นะคะ
แคคตัสก็เริ่มต้น20 บาท
อ๋อแคนตัสด้วย
อ๋อเริ่มแคคตัสเริ่มต้น20 บาท
นี่ๆๆๆ
ต้นไม้หลักสิบ อืม มากันได้เลยที่ตลาดมีพิษใช่ไหมคะ
ค่ะแอปลงค่ะ
ตลาดมีพิษโรงฮักอ๋อ
อืม
ตลาดมีพิษแอดโรงฮักนะคะก็สามารถ
เดี๋ยว
search มากันได้เลย
สำหรับร้านน้องเขานี่เดี๋ยววันพรุ่งนี้มาอีก
มาค่ะ
มีเสาร์อาทิตย์เนาะ
ใช่ค่ะ
มาทุกเสาร์อาทิตย์
อืม ทุกเสาร์อาทิตย์นะครับเวลาบ่ายโมง
อ่า
ถึง 1 ทุ่มค่ะ
ถึง ถึงหนึ่งทุ่ม
ถึง 1 ทุ่ม
บ่ายโมงถึงหนึ่งทุ่มนะคะ
อ่ะโอเคแล้วก็เดี๋ยวมาชมกันนะครับ
อ่ะโอเค ได้ค่ะขอบคุณมากนะค
อืม
ขอบคุณค่
ะ
อืมครับ
ะ ยินดีค่ะ
ครับ
ค่ะ แซ่บเข้าเส้น